ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองนะครับวันนี้ก็มาดู สวนข้างๆที่อยู่ข้างๆกันกับสวนของผม ก็เป็นของพี่เสานะครับเรียกแกพี่เสา ก็ทำคล้ายๆกันครับผมแต่ว่าของพี่เสาแกจะมีโครงแกที่ปลูกไว้ก็จะมี นะครับของพวก ไม้เลื้อยอย่างเช่นพวก แตงกวานะครับที่จะต้องขึ้น ร้านนะครับแล้วก็มี ถั่วพู นะครับ ส่วนในสวนของพี่เสาแกเองก็มีเยอะนะครับมีพืชผักเยอะ นะครับ
ผสมผสานกันไปเลยพี่
<laughs> ใช่ ครับก็ดูไปเรื่อยๆครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง
ตัวมี เขือยาว
มีมะเขือยาวมี
ฝั่งนี้เต็มเลยพี่ถ่ายมาถ่ายฝั่งนี้ฝั่งนี้เต็มเลย
มะเขือยาวมีกะเพราป่านะครับกะเพราป่าที่เด็ดออกมาแล้วก็มี อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เออเจี๊ยบเขียว เจี๊ยบ
อ๋อกระเจี๊ยบเขียวนะครับเป็นกระเจี๊ยบผักกระเจี๊ยบที่ปลูกไว้
เขียว
ผมก็ลืมชื่อนะครับ <laughs> ปลูกไว้เยอะครับพี่น้องก็นี่แหละครับบรรยากาศเชิงเขาตอนเย็นๆก็ลงมาทำคลิปมาถ่ายคลิป
เขือยาว
ก็ มีมะเขือยาวนะครับนี่ออกลูกได้กินหลายรุ่นแล้ว เห็นพี่สาวก็บอกว่าได้หลายรุ่นแล้วนะครับตัวนี้ อันนี้ตะไคร้นี่ เอาไปกินเรื่อยอยู่เนาะ
ใช่ใช่
อ๋อ ครับที่ลงไว้ก็มีเยอะครับพี่น้องก็มี
ผสานกันไป
นี่ครับก็เป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรพี่
ความ โคตรหวานโคตรหวาน
ครับข้าวโพดหวานเนี่ย
เออ
ไม่ได้หาไอ้ตัวข้าวเหนียวมาไว้เนาะ
ไม่
ถ้าเอาข้าวเหนียวมาก็น่าจะ นี่อยู่นะครับ
โคตรหวานได้10 วันละ
ได้6-7 วันแล้ว ครับอันนี้ก็จะปลูกแซมๆกันไปเรื่อยครับพี่น้องก็จะมีพวก ต้นชูรสพวก ผลไม้ก็จะเป็นพวกชมพู่นะครับมีมัน5 นาทีนะครับ อันนี้ แล้วก็ในส่วนของ กล้วยก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้าอุดมสมบูรณ์ครับตรงนี้เพราะว่าดินน่าจะดีอยู่เนื่องจากมีกล้วยออกมาทุกต้นเนี่ยก็จะ
มันจะหัก
เห็นลูกออกมา สวยนะครับออกมาสวยทุกต้นเลย ต้นของผมก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะพี่
อืม
แต่ต้นที่อยู่ร้านที่ผมปลูกไว้อะอันนั้นออก14 12 14ลูกเลยนะ
อืม อันนี้มัน เพิ่งปีแรก
ครับอันนี้เพิ่งปีแรกนะครับที่ เพิ่งเข้ามาอยู่กันนะครับบ้านนี้ก็ ยังไม่ถึงปี <laughs> ครับ ก็นี่แหละครับพี่น้องทำไปเรื่อยๆนะครับ
อัปเดต
เดี๋
ให้เรื่อยๆ
ยวตอนนี้อัปเดตให้เรื่อยๆเดี๋ยวอีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัว พืชผักออร์แกนิกอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปทำอีกที่หนึ่งนะครับ ส่วนมะนาวนี่พันธุ์อะไรพี่
แป้นจิต
เป็นวิจิตรหนึ่งใช่ไหม
เออ
แต่ใบทำไมมันใบมันเรียวจังเลย ใช่ปะ
มัน ผมรูดใบออกหมดอ่ะมันเพิ่งจะแตกใบมา
อ๋อ เรารูดไอ้ที่มันเป็นไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไร
ใบ
วงแหวนนะใช่ไหมใบที่มันติดเชื้อวงแหวนนะใช่ไหม
อืมใช่ ใบหงิกใบงออะไรพวกนี้
ใบหงิกใบงอใช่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 อ๋อ
รูดใบออกหมดเลยมันก็ฝนตกใส่
อืม
รดน้ำใส่มันก็เลยแต
ครับ
กใบมาใหม่เยอะ
อ๋อให้มันลดให้มันไม่ต้องให้มันลามเนาะถ้ามันลามแล้วมันจะ
มันจะตายแล้ว ตอนแรกมันจะตายแล้วแหละ
ครับ
รูดใบเอาทิ้งหมด
ครับ
มันออกมาใหม่
ก็จะมีพวกเผือกพวกอะไรด้วยนะครับตอนนี้ ก็มีข่ามีตะไคร้นะครับก็ ทำอยู่ทำกินไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้รอมะม่วงรอชมพู่เนี่ย
ครับก็ตอนนี้ก็ ไฮไลท์ก็เดี๋ยวอัปเดตรออีก
มะม่วง
พวกมะม่วงพวกชมพู่พวกผลไม้อะไรพวกนี้นะครับว่า
มะนาว
ผลผลิตเราจะออกมาได้ดีไหมนะครับแต่ดินสวยดินสวย นะ แต่มันเนี่ยพี่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นระยองหรือว่าเป็นอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้พันธุ์มันเลยแต่ แม่แกปลูกแล้วแม่แกเด็ดยอดไป นึ่งต้มตำจิ้มน้ำพริกกินอ่ะ
เนี่ยครับพันธุ์นี้ครับพี่น้อง ใครที่พอรู้บ้างนะครับว่ามันเป็นพันธุ์อะไรแต่เห็นพี่แกบอกว่า พันธุ์นี้เขาใช้กินใบนะครับส่วนมากเขาใช้กินใบกินยอดนะครับ ลวกจิ้ม
อืม
นะครับเนี่ยพันธุ์นี้ มันก็จะแปลกแตกตาจาก5นาทีนะครับเพราะ5นาทีมันจะออกก้านสีแดงนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นก้านสีขาว
ยาแดง
แล้วคราวนี้ยอดของเขานะครับก็จะเป็น ออกมาเรียวๆหน่อย
มันไม่ใช่มันที่เขาปลูกขายนะพี่
นะครับ
เป็นมันกินยอดโดยเฉพาะ
อ๋อเป็นมันกินยอดโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ อ๋อ
อืม
เนี่ยครับความรู้ใหม่ๆเดี๋ยวอัปเดตนะครับอัปเดตว่านะครับเวลา
มันจะเหมือนไอ้มันที่เขาปลูกขายนี่แหละแต่มันที่เขาปลูกขายเนี่ยกินยอดไม่ได้มันจะเมา
อ๋อครับครับ
แต่มันตัวนี้กินยอดได้
เดี๋ยวรสชาติของยอดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันหน้านะครับ
เป็นคนละสายพันธุ์กันนะ
เดี๋ยวจะเด็ดไปแล้วก็ลองไปจิ้มน้ำพริกดู
อืม
นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็ทำสวนเล็กๆครับ สวนเล็กๆอยู่นะครับ ก็ตรงที่เขาแรดนะครับ ตอนนี้ก็คือในหมู่บ้านนะครับ ก็จะมีอยู่แค่ 6 หลังคาเรือนนะครับ แต่ว่าก็จะมีพื้นที่นะครับ ในการแบ่งสรรปันส่วนกัน ให้ทำมาหากินก็คือทำปลูกผักปลูกอะไรกันนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปจับจ่ายที่ตลาดอย่างเดียว ของเราก็มีกินนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสวนข้างๆของเราก็จะเริ่มทำเป็นผักออร์แกนิกเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมช่วยอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ จะเข้าไปทำถ่ายคลิปให้ดูอีกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้มันสั่นกิ้งๆนะครับ เพื่อจะเวลาผมอัดคลิปเข้าลงไปเอาคลิปเข้าลงไปแล้วนะครับ ก็จะได้มีเสียงกระดิ่งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ดูและอัปเดตสถานะนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ธนกฤตทรัพย์รุ่งเรืองด้วยนะครับครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ